เหตุการณ์กีฬาที่รอดื่มของ ONE ลุมพินี 130 กำลังจะเปิดตัวแล้ว แต่ก่อนอื่นมาดูว่าเหตุผลที่ทำให้การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬาเป็นสิ่งสำคัญอย่างไรบ้างก่อนเลย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การแข่งขันเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบและปลอดภัยสำหรับทุกคน การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการเตรียมตัวสำหรับนักกีฬาทุกคน ซึ่งมีเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้เพื่อให้นักกีฬามีสุขภาพและความเต็มที่ในการแข่งขันการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำช่วยให้เราได้รู้ว่านักกีฬามีความพร้อมและเหมาะสมสำหรับการแข่งขันในรุ่นนั้นๆหรือไม่ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอาการเสียสุขภาพหรืออาการเสียชีวิตในขณะการแข่งขัน แต่นี่เป็นส่วนที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดหากมีนักกีฬาที่ชั่งน้ำหนักหรือวัดระดับน้ำไม่ผ่านเกณฑ์จะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ถ้ามีการตกลงไม่เป็นการตามที่กำหนดจะมีผลกระทบต่อการแข่งขันและสิทธิของนักกีฬาที่ผ่านการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำได้อย่างเต็มที่ และนี่คือผลลัพธ์ของการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาที่จะขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินี 130 ที่จะเปิดตัวในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวต 135145 ปอนนทชัย จิตรเมืองนนท์ 144.6 ปอ โซเนอร์ เซน 144.2 ปอ มวยไทย รุ่นอะตอมเวต 105115 ปอ ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ 115 ปอ สไลด์ทานคีเชน 113.6 ปอ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวต 135145 ปอ ลำน้ำโขง vs มวยไทย 139.8 ปอ ชาติมังกรช5พยัคฆ์ 139 ปอ มวยไทย รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ตีใหญ่ทีเด็ด 99 ถึง 117.8 ปอ สิงห์ดำกาแฟโฟกัส 118 ปอ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ 113 ปอ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรี 114.6 ปอ หมายเหตุ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีทำน้ำหนักไม่ได้ตามพิกัดรุ่นอะตอมเวทจึงยินยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ทั้งคู่เห็นพ้องที่จะดำเนินการแข่งขันต่อไป มวยไทย รุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร 124 ปอ ฟ้ามงคลสโชคมีชัย 125.2 ปอ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ ซ่อนรักแฟร์เทค 136.8 ปอ ยามีน พีเคแสนชัย 136.8 ปอ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวต 135145 ปอ เดชวลิตซิ้วมวยไทย 146 ปอ อีวานบาเดียน 142.8 ปอ หมายเหตุ เดชวลิตซิ้วมวยไทยทำน้ำหนักไม่ได้ตามพิกัดรุ่นแบนตัมเวตจึงยินยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้อีวานบาเดียนทั้งคู่เห็นพ้องที่จะดำเนินการแข่งขันต่อไป คิกบ็อกซิ่ง รุ่นสตรอเวต 115125 ปอ เพชรสยามจังหวัดพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ 121.6 ปอ ริวกิมัสดะ 121.4 ปอ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวต 135145 ปอ แสนศักดิ์ซุปเปอร์เกินจรูนศักดิ์ 143.8 ปอ ลีนุตบีลันเดอร์ 144.8 ปอ มวยไทย รุ่นไลท์เวท 155170 ปอ ไททัศน์พรอกเตอร์ 168.8 ปอ หลิวฉวน 170 ปอ คิกบ็อกซิ่ง รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ อันฟีลิน 124 ปอ โชมาโอกุมุระ 123.8 ปอ แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถติดตามการแข่งขันได้ทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่มเวลา 20:30 น.หรือผ่าน Facebook ONE Championship Thailand เริ่มเวลา 19:30 น.หรือ YouTube ONE Championship บางประเทศ และ watch.onef.com บางประเทศ เริ่มเวลา 19:30 น.ก็ได้ เพียงแค่นี้เท่านั้น ก็สามารถเห็นว่าการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬามีความสำคัญอย่างไร และเป็นส่วนที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดในการแข่งขัน จึงทำให้การแข่งขันเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบและปลอดภัยสำหรับทุกคนขอให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับการแข่งขันในศึก ONE ลุมพินี 130 นี้ และเป็นการเตรียมตัวที่ดีสำหรับนักกีฬาทุกคนจะมีความสำเร็จและความสำเร็จในการแข่งขันในศึกนี้ขอให้ทุกคนมีความสำเร็จและสนุกกับการติดตามการแข่งขันนะครับค่ะ